แล้วมึงมึงรอกูได้เลยหนึ่งล้าน sub เว้ยรอก่อนรอก่อนไป
กี่ปีวะ
ไม่ไม่ไม่กูไปสมัครอีเบลรัวๆก่อน
เออ
<laughs> สมัครแล้วก็ติดตามสมัครแล้วก็ติดตาม
เออ
เออเออเอาได้เอาได้
ลอยคูณสองอะไรแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู๊บกู๊บเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กู๊บสีชมพูจอมันบู
เออระวังครับ กูบ้านใครสีชมพู รออยู่
<laughs> จอมันบู
เออ
เขาเต็นมานะเว้ย
กินได้แต่บ้านได้แต่บ้าน
ป่าแม่งเล่นสี่เลยแบบ
เอื้อ แย่แล้ว โอ้โหขยันแฟดเหลือเกิน
ทำไมอ่ะก็ได้คิวอ่ะถ้าได้คิวกูไม่เสียใจหรอกนะ
นี่อยากจะนินจาเหรอ
อุ้ย โดนเฉยดูดู ยี่สิ ไอ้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  ไอ้แฟดแล้ว
อะไรครับอะไรครับมีฮิวครับ มันนัดกันมา แล้วกด teleport พร้อมกันเลยนะ
รู้ ใจ ร้องเหมียนหมาเลยเมื่อกี้ยิ่ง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 ไปหาซาวมาใส่ด้วยนะหมาร้องยิ่งยิ่ง
ไม่ตัดเสียงมึงใส่เนี่ยแหละ
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้ที่นี่มันป่าหรือบ้านกลางเนี่ยกูถามจริง
เออว่ะ
เย็ดแม่มา
กลางเขาหลุดไงมึงไม่เห็นเหรอ
ใช่ไหม
อ้าวเวลสามอยู่เลยล่ะ อุ้ยได้ว่ะ
อืม
อุ้ยได้ว่ะ
เวลเจ็ดอะ
เฮ้ยเขาจะตายแล้ว
ไป ไปนิว โอ๊ยอยายิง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 
เฮ้ย อุ้ย ไม่ได้ออกของกำลังมา
คือแซกมาอยู่กลางแทนไปแล้วเหรอ
เออ
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์
โอ้โหเออ
เฮ้ยมึง
อย่าไปตีมันในป้อมอย่าไปตีมันในป้อม
ไม่ได้ตีจะออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเขาแพ้ไปอ่ะเฮ้ยรอดนะ
เอา เอาล่ะเอาล่ะพร้อมหรือยัง
โดน ดันเลย
พร้อมหรือยัง
มาสักทีสองพี่น้องมึงอะไอ้สัตว์
เขามีเขามีแพสซีฟนะอ้าวโดดไปแล้วด้วย
โดดไปแล้วโดดใส่กูไปแล้ว
แฟดไปแล้วด้วย
เออ
กูกลับล่างรอ
เอาไปฮะ
ยี่สิ เฮ้ยกูอยากฆ่ากูอยากฆ่าเซนน่าคิดว่าไงวะคิดว่าฆ่ามันได้ไหม
คิดว่าต้องฆ่ามันฆ่าได้
เออวะ วอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจอมันบูนมา
อยู่กับกูนะ เหี้ย
อยู่โอเคโอเคจอมันบูน
ก็ยังอยู่
แอะ
แปลกมาก
มันออกแข็งด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิวแย่แล้วกูอาจจะเจ็บที่ต้องเอารอด
อยากได้มังกรอ่ะ
ได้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 
โอ้โห
พาวเวอร์เล่นเจอ หุ้ยตกใจ หุ้ยกูเก็บเลือดก่อนได้ปะ ตีเลยเพื่อนตีเลยเพื่อนกูเก็บเลือดเหรอ
อ่าอ่าอ่า โอเค
เอ้าไอ้เช่นี่มึงก็มาดิครับ
เอาว่ะเอาว่ะเขามาว่ะ
ก็มาดิ ไอ้นี่เก่งเออเก่งเออ
เออ
ดึงมันให้แล้ว
โอ้ยมาเอาดิมันยิงฟรีเนี่ยไอ้แครี่เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ดาม
ฮะ
อืม
มึงไม่เคยจะคิดไปช่วยเพื่อนช่วยฝูงเลยเหรอ
มันเป็นเกมตีป้อมเว้ยเพราะเพื่อนมันไหวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไร เฮ้ยยี่สิบอะ
โอ้แย่ละ
เนี่ย
ไม่อยากให้ชักมันได้ใช้ไหมแค่จอมันบูตัวหนึ่ง
อะ บู
ใครพูดอะไรนะใครพูดว่าอะไรนะ อ๋อหนอหนอหนอ
พร้อมหรือยังฮะ
ยัง
พร้อมเถอะ
เอฟ เค อยู่ เอาดิ
ได้เลยขนมปัง
เอ้ยตายแล้วแหละ
เออแตกแล้วเหรอสิเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วน
โอ้ กลายเป็นเจลลี่
เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนโดนแดกซะแล้วจะเป็นช็อกโกแลตไหมน่ะ หนุ่มต้องทำให้เป็นช็อกโกแลตนะเออ
จ่ายอันติก็ได้วะ
ไอ้เหี้ยใช้มั่งก็ได้หรอกอันติอะ
ไม่กูกะจะเก็บไว้เล่นกับรีเวนข้างบนเว้ย
ไป
คืออย่างน้อยถ้ามี ulti กูก็ชัวร์กว่าในการฆ่ารีเวนน่ะ
แต่เลเว่นแม่งถึกจัด
ไม่ไม่รีเวนกูกับไอเดียจะเป็นคนปราบมันเอง
ๆแต่มึงอยู่ล่างนะ
เช
นี่ไงกูขึ้นมาแล้วล่างแตกแล้ว
เออมันก็ควรให้บนไปให้บนไปอยู่ล่างแทน
โอเคเปิดป้อมได้แล้วใช่ไหมโอเค
ให้บน
งั้นกูก็จะกันกันไว้
ให้บนไปอยู่ล่างแทนไอ้เหี้ย
ไปนิว
เฮ้ยไม่ทัน
ปล่อยไอ้นิวอย่ามาพายุอีกนะไอ้นาย
อะไรนี่ อะไรพันหน้า
นี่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 
อันติเซนหน้าติเซนหน้า
ทึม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 
อันติตัวนี้มันเร็วและไกล
ทั้งแมปเลยไหม
ทั้งแมปทั้งแมป
ไกลไกลไกล
เพื่อนได้เว
เจ็ดวินิวเจ็ดวิ
ลาช่วยเขียนแล้วข้าง
ขึ้นไปนะขึ้นไปนะไคลี่มันขึ้นไปนะ
มาเหอะ มาจริงวะ
ตัวมันแตกไปแล้วอันติมันไม่มีละ
เอาป้อมเราป้อมก่อนเราป้อมก่อน
กูจี้ไม่โดนอะไรเลยนิวกูจี้ไม่โดน
ออกตัดเลือดมาฝากมันหน่อยนะ
อะไรนะ
กลางจังหวะไหนที่ตัด นะเดี๋ยวช่วยดัน
เพื่อนของเพื่อน
อ้า
เอ้ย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 ไป
เอ้ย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 มึงพุ่งหาเพื่อนหน่อยนะ
เอา
ระวังระวังระวังแท็ก
มึงพุ่งหาเพื่อนและคีบได้นะดังคุง
ไม่กดคีปแล้วมันไม่โดนเว้ยเพราะว่าเมาส์กูไม่ถึง
เอ้ยเอ้ยเอามันเดี๋ยวกูตายหรอก
เออเอาดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามังกรเฮ้ย
เอซิ
เฮ้ยกำลังไปกำลังไป
ยังว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกูมาแล้วกู
กูถ้าเกิดถ้าเกิดไม่อะไรเดี๋ยวกูก็จะรอร้านนั่นแหละ
กูมาแล้วกูมาแล้วมาถึงแล้วถึงแล้วเพื่อนถึงแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย ไอ้เหี้ย
โคตร
อี
นี่ไง
ไปแล้ว
หนึ่งคนสังเวยหนึ่งมังกรอะไรมึง
โคตรเหี้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะ
อืม ใส่เลย
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลย
ก็ถูกแล้ว
มียก
มึงทำดีแล้วเว้ยมึงล่อให้เพื่อนตีมังกรอะ
มียกมียกมียก
ไม่มีอันติ
โอ้ยไอ้ดิว
เฮ้ย ผิดอะไรเนี่ย
เอ้ย ไอ้
ยังไม่ถึงกูยังไม่ถึง
ทำไมกูเหนื่อยใจวะ
โดน minion ตีซะโดน
โอ้ยตายคือ
minion ตีซะโดน minion ตีซะ
โอ้ นิ้วเราจะต้องอยู่ด้วยกันดิวะ
เอายังไงเอายังไง
อะ
มันหายไปไหนมา
เฮ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูมึง
เฮ้ยทำไม
กูติออกได้กูติออกได้
มึงอะอย่า มึงอะอย่ามาใกล้กู
เอาไหมเอาข้างหลังไหมเอาข้างหลังไหมเอาข้างหลัง
เอาเด็กมึงก็เอามันดิ
กลับมาก่อน
เฮ้ยไอ้ทีนอย่ามาใกล้กูทีนอย่ามาใกล้กู
ไปช่วยด้วยชาวมันเอากูทำอะไร
เนี่ยทำอะไร
เฮ้ยมันเอากูจริงๆเลย
ทำอะไรไอ้ทีนมึงช่วยช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ย หันกลับไปตีเฉยเลย
คือเพื่อนกูไม่คิดจะมองข้างหลังกูเลยเหรอกูเดินอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครมา โอ้โห เฮ้ยอื้อหือทีนเออ เออสองพี่น้องตระกูลหยางเอาดิ
เออ
โอ้ย
เรียบร้อยตัน
สองพี่น้องตีมาจากไหน
แตกคู่เลยสองพี่น้อง เออเอาสักตัวสักตัว
โอ้
เออ พี่พี่พี่ถอยมา
ที่นี่มันยิ่งตีมันก็เจ็บเองอ่ะ จอมันบูเตะ
พี่ถอยออกมาพี่กูกู มึงพี่หรือน้องวะไอ้สัตว์ลืมแล้วเนี่ย โยนี่
อ่า แต่ที
เออแตกไม่แตกว่ะ
เนี่ย
แตก จะแตกเลยนะ
เออ
โถเอ้ย
กูไม่อยากออกอันนี้เลยว่ะนาฬิกากดไม่ทัน
ตอนย่าเหรอ
ข้อนาฬิกายืมเพื่อนมามันจะไปทันได้ไงวะ
<laughs>
กดไม่เคยทันเลยไอ้สัตว์
เอาไหมโด
ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้
เฮ้ยเขาคนเห
เดี๋ยว insert insert ไหวรู้ไหวรู้
รอ
คุณเห็นไหม
อ่าฮะ
ไอ้นิว
เดี๋ยว
เราต้องฉายแสงนะให้น้องๆดูละกูมาแล้ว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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย
โอ้ย
กูรู้สึกว่าไม่อยากเข้าเลยว่ะ
เฮ้ยบิน
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ลำลำกันนะ
โอ้ย
กูตายอีกแล้ว
กำลังไป รอฉันด้วย
อื้อหือ
มา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อยู่ได้
โอ้ยเหี้ยพอมา
เอาไงเอาไง
ไม่เอากันเลยเว้ย พอมาไม่เอากันเลย
นิวคิดว่าไง มังกรไงนิวมังกรล้มด้วยเพราะอะไรน่ะเหรอ
ใช่เพราะอะไรน่ะเหรออติกูด้วย
มันมาให้ไหม
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
รอพวกกูอะไร
โห ล็อกเหี้ยๆเลย
มีอะไรพวกกู
ใครได้มังกรใครได้มังกร
โอ้โหอุตส่าห์พุ่งมาที่แล้วยังจะโดนพิษตาย
ร้อย
เออเออ
ได้
ไอ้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 สามวิสามวิเมียนติสามวิสามวิ
นี่นะเดี๋ยวนี้นะ
มาเร็ว
นี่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 
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันรู้
นี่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 
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เด้อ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 
นิ้วข้างหลังข้างหลัง
อืม อุ้ยไม่โดน
เอ้ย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 กิฟฟาลีนเอ้ย มึงมานี่สิ
นั่นจังวะ
อื้อหือ
โอ้
ที่หลังกูว่ากูไม่เข้าอย่างนี้ละ
ไปควร ดี
โอ้ ลุมได้ปะลุมไหวปะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ๆลุมก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ออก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 เกมออกก่อน
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหวแทงแทงเข่าแล้วเจ็บเองดาบงอเลยสัตว์ เออ เออ
หลุดไปแล้วอ่ะ
เหี้ยมันหนีไวมาก เวลาเข้ามันก็เข้าไวมากเช่นเดียวกัน
เฮ้ยกูอ้อมหลังได้นะ ไม่ใช่อ้อมได้
เฮ้ย
ไม่หลุดนะ
นะกูอ้อมเสร็จแล้วนะ
ไม่มัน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 ก็อ้อมเราเหมือนกันด้วย ทำเหี้ยเลยกูจะตายไปที่เดียวแล้ว
อ่าทำไงดี
โถ่เอ้ย มาแล้ววะมาแล้ววะ
กูยังไม่ตีนะ
เอาแล้วเอาสักทีผมจะเอา
กูจะยังไม่ตี
รอกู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 
อุ้ยมัน
นิ้ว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 เอ้ยดะ
ว่าตรงนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถอยแล้วถอยแล้วมันมันวอร์ดมันวอร์ดไว้นะ
ไปขอซื้อวอร์ดก่อน แป๊บนึงกำลังไปแก้กำลังไปแก้วอร์ดให้เอาเลย
หุย สิบสามวิอ่ะ
มายืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
จริงต้องมึงแล้วแหละเออ
โอเคแล้วคือจะทำครับจะทำแล้วจะทำแล้ว
หุยกูโดนกูโดนกูโดน
โคตรโหดเลย เออ
กูกลับไม่ได้กูเหยียบบ่อไอ้เหี้ยดิแอะ
โอ้แย่แล้ว
โอ้โหเหี้ยตีไม่เข้า ถอย
กูเหยียบบ่อแคสซิโอเปียกูกลับล่างไม่ได้โถเอ้ย
ต่อ
กูมากูมากูมา
เอาเอาต่อปะล่ะห้าหนึ่งอ่ะห้าต่อหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็แย่แล้ว
หุย
เฮ้ยจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วมันจะแตก
อะไร
มีบอ
แล้วจะแตกแล้วโอ้โหเหี้ยเอ้ย
อะไรวะเฮ้ย ไม่ตายสักทีวะ
อีนี้
โอ
อะ
ตายบนบน
เค
กว่าจะตาย
บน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 
เมื่อกี้กูไอ้เหี้ยสี่คนน่ากดเอามันไม่ลงตัวเดียว
คือมันเลือดมันเด้งด้วยไง
เด้งเลือดจัดจัด
ใช่ ตัวหนักเจ็บ
คือกูเพิ่งได้ตัดเลือดเนี่ย เพิ่งตายแล้วได้แบบตัดเลือด
เอออย่าอย่าให้มันกลับกูดันกลางให้
เฮ้ย อืม
อ้าว
อ๋อ
กูได้ป้อมแล้วกูไปแล้ว หุย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกันแล้วเหรอ
กูกลับ
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
กูว่าไม่ได้กลับ
กลับ ช่วย
ป่าดาบไว้ก่อน
รอตีมันก็พี่รอตีมันก็
โอ้
โอ้โหห้าวในป้อมเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ เอ้ยนิวสวยนิวยก carry ดีมาก
เฮ้ยมันแรงจังวะ
โอ้ยอะไรอ่ะกูโดนอะไรเนี่ย
มา
โอเคเรียบร้อย
ออกเดดแดด
ต่อไปคือมาหามังกร
อ้าว มันยอมแล้ว
เอา
อ้าว
ป้อมหลังป้อมล่างได้นะป้อมล่างได้นะ
นั่นเหรอ
อ้าวเหี้ย
เอา
เอา
มันกดยอมแล้ว
ยอม
จบง่ายๆอย่างนี้เลย
เอาอย่าเอาเอาเอาไอ้เหี้ยจอมมันบูอุตส่าห์เกิด
ตึงตั้งนาน
ยิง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 